ตรงไหนบ้าง เอสเข้าไปดูดิ แชร์
นี่ไงเริ่มมาแล้ว
ไหน
คนดู0คน
โอเค แป๊บหนึ่ง เฮ้ยกดแชร์ดิกดแชร์ดิกดแชร์แชร์ไปยัง Facebook โอเคสถานการณ์ถ่ายทอดสดโอเคมีคน7ท่านแล้วสวัสดีนะทั้ง7ท่านครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
แล้วมันดูแชทตรงไหนวะอันนี้ไงใช่ปะ แชทสดโอเค การถ่ายทอดสดแชทสดอ๋อมันต้องเป็นแนวตั้งใช่ปะมันถึงจะเห็นอ่ะ อ๋อมันต้องเป็นแนวตั้งใช่ปะมันถึงจะเห็นอ่ะอ๋ออย่างนั้นใช่ไหมโอเคโอเค
ไปไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะทั้ง54ท่านครับ
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับนะอินฟิชชิ่งตกปลาพาเที่ยวสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ กู้ช่องทำไมผมถึงกู้ช่องกลับคืนมาได้ยังไงนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้นะฟังครับผมเพราะว่าปกติผมคิดว่ามันจะได้กู้แล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับนะสมาน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเป็นอย่างแค่น้อยอ๋อเป็นอย่างครับผมไอช่องผมโดน Hackครับแล้วตอนนี้กู้คืนได้แล้วสวัสดีครับคุณนิตยาโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณ โอ้โหมาโว้ยโดน Hack ได้ยังไง เดี๋ยวผมมาอธิบายครับผม
อะไรเดี๋ยว เสียงเข้าอ่ะ
มาเสียงเข้าเหรอ สวัสดี รอประมาณสัก300นะครับเนาะมันจะได้กระจายง่ายๆนะครับนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับใช่ครับนะเยอะกับป๊อปได้ช่องคืนแล้วครับใช่แล้วครับ ครับผมอาทิตย์นี้ไปออกหมายตั้งใดครับโอ้กำลัง เคลียร์เรื่องไอ้หมายที่โดน Hack นี่อยู่ครับช่องที่โดน Hack อยู่ครับผมนะนนฟ้างโอเคครับสวัสดีครับผมนะ คาดาอะไรเนี่ยผมอ่านออกเฮ้สวัสดีครับไอ้น้อยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ครับผม เดี๋ยวรอสักประมาณรอสักหน่อยนะครับเดี๋ยวขอรอเวลาแป๊บนึงครับผมเพราะว่าอธิบายจะเป็นการอธิบายเตื้อเดียวนะครับเนาะเพราะว่าไอช่องผมเนี่ย เดี๋ยวพอสักกรรมผมก็จะอธิบายให้นะฟังว่า ช่องผมเนี่ยหลังจากที่ผมได้แจ้งไปใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมแจ้งไปว่าช่องผมเนี่ยถูก Hack ผมก็เลยสร้างช่อง Fishing Moshi V2 ขึ้นมานะครับผมแล้วผมก็ใช้เวลา2วัน ในการหาข้อมูลทั้งหมดครับผมใช้เวลาในการหาข้อมูลเนี่ยประมาณ2วันนะครับโดยข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยว่าแฮกเกอร์ Hack ได้ยังไงนะท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการ Hack ของผมได้แล้วเนี่ยครับได้ที่จากในช่อง Fishing Moshi V2 นะครับผมในนั้นก็จะมีรายละเอียดเพื่อนาได้รับฟังกันว่าอ๋อผมโดน Hack ได้ยังไงได้แบบไหนนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับได้ช่องคืนแล้วครับผมคุณการ์ตูนครับผมได้ช่องคืนแล้วครับ ถามว่าได้ช่องคืนเพราะอะไรหลังจากที่ผมโดนแฮกไปแล้วเนี่ย ผมใช้เวลาทั้งหมด2วันหาหลักฐานนะครับแล้วก็ได้ทำคลิปลงไปนะครับผมได้ใช้เวลาหาหลักฐานเนี่ยในการส่งให้กับทาง YouTube นะครับผมติดต่อทั้ง YouTube Support YouTube ประเทศไทยและก็ YouTube ทาง พอผมติดต่อได้แล้วผมก็นำหลักฐานทั้งหมดของผมเนี่ยส่งเข้าไปผมใช้หลักฐานของผมทั้งหมดเนี่ยส่งเข้าไปหา YouTube แล้ว YouTube ก็บอกว่า เราจะใช้เวลาตรวจสอบว่าถ้าช่องคุณถูกแฮกจริงเราจะดำเนินการคืนให้ทุกอย่างแต่ผมก็คิดว่ามันโอกาสได้คืนยากครับเพราะว่าในกรณีของผมเนี่ยก็คือผมถูกปิดบัญชีทิ้งเลยผมก็เลยเอาหลักฐานโยนให้ YouTube ไปแล้ว YouTube ไปตรวจสอบก็ พบเจอว่าผมถูกแฮกจริงๆผมถูกช่องผมถูกแฮกจริงๆแล้วก็มีหลักฐานตามที่ได้ส่งให้กับนานาได้รับชมนานาสามารถไปดูหลักฐานได้จากในช่อง Fishing Moshi V2 ซึ่งช่อง Fishing Moshi V2 นั้นน่ะผมจะบัทิ้งนะครับน้องเอสมีคนสวัสดีด้วยสวัสดีท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับเพราะว่าในช่องนั้นเนี่ยผมจะอธิบายรายละเอียดทุกอย่างไว้ให้กับนานาได้ฟังแล้วนะครับผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เลยมาแจ้งข่าวครับ ครับผมของนานุเนี่ยผมบอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับแต่ของผมเนี่ยคือว่าหลักฐานมันแน่นหนาพอนะครับ YouTube ก็เลยใช้เวลาแค่4วัน หลังจากผมโดนแฮกช่องวันที่9 10 11 12 13วันนี้วันที่5ใช่ไหมผมใช้เวลาประมาณ5วันก็สามารถกู้ช่องคืนได้แล้วนะครับผมหลายๆท่านเนี่ยใช้เวลากันเป็นหลายเดือนเลยในการกู้ช่องคืนแต่ของผมเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่4วันเพราะว่าหลักฐานที่ผมส่งให้ทาง YouTube เนี่ย มันมั่นคงมันแข็งแรงพอหลักฐานมันมีมูลพอนะครับผมเป็นวัดเหรอครับน้องเอาไว้น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับอันนี้ก็คือรายละเอียดที่ผมจะมาแจ้งกับนานานะครับผมนะตอนนี้เราก็จะทำช่อง Fishing Moshi ของเราไปนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูมันปิ้นกล้องได้ก่อนเนี่ยผมปิ้นมาจ้างอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะครับปิดไมโครโฟนบันทึกไฮไลท์
นี่กัน
อันนี้อะไร
อันแรกที่กล้องนะ
อันแรกเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะผมต้องการปิ้นกล้องก่อนนี่ครับนานะ
เออมาแล้วมาแล้ว
ผมจะให้ดูเลยว่ามันกลับคืนมาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้นานาได้ดูเลยนี่ โอเครายละเอียดที่ผมได้กลับคืนมานะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยเนี่ยหลังจากที่ผมโดนแฮกไป หลังจากที่ผมโดนแฮกไปแล้วเนี่ย ผม ถูกปิดบัญชีการใช้งานนะครับผมและได้ถูกการตรวจสอบ โดยคนชื่อนี้ที่แฮกบัญชีของผมไปคนชื่อคลานาโดเนี่ยครับรายละเอียดนี้สามารถดูได้จากช่อง Fishing Moshi V2 ได้เลยนะครับ ผมถูก YouTube ปิดบัญชีไปเพราะว่าเนื้อหาไม่เหมาะสม เนื้อหาไม่เหมาะสมผมก็ถูกปิดบัญชีไปต่อไป แฮกเกอร์ใช้วิธีโดยการหา IP นะครับ2ตัวนี้ซึ่งสามารถไปดูรายละเอียดได้ในคลิปเลยหรือว่าในเฟซผมนะครับเฟซ แฮกเกอร์ใช้ตัวนี้นะครับใช้เว็บนี้ในเว็บนี้เพื่อค้นหา IP ของเราแล้วก็แฮกเข้าใน Gmail แฮกเกอร์ใช้โปรแกรม2ตัวนี้ครับในการหานะ พอแฮกเข้ามาแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมทำผมยื่นเรื่องตรวจสอบ ไปให้กับทาง YouTube นะครับ ผมยื่นเรื่องตรวจสอบไปให้ทาง YouTube เสร็จปุ๊บเนี่ย พอผมยื่นเรื่องตรวจสอบไปแล้วเนี่ย YouTube ไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับข้อมูลผมอยู่ไหนหมดเอ่ยข้อมูลผมอยู่ไหนหมดเอ่ย อ๋อมันอยู่ในโทรศัพท์เหรอผมโยนให้ใครอ่ะ โยนให้ S ใช่ไหม S S S เดี๋ยวผมโยนอ่ะผมโยน นี่ผมโยนให้ S ถูกต้องปะ S อยู่ไหน ช่อง Fishing Moshi V2 นะครับ นี่รายละเอียดทั้งหมดนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยรายละเอียดการแฮกทั้งหมดของผมอยู่ตรงนี้ ของช่อง Fishing Moshi V2 นะครับนานาท่านใดที่สงสัยว่าผมโดนแฮกได้ยังไงนะครับสามารถเข้าไปดูได้จากในช่องนี้เลยช่องนี้นะครับตั้งแต่นี้ไปช่อง Fishing Moshi V2 ก็จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับการตกปลาซึ่งนอกกระแสครับอย่างเช่นการดำปลาแทงปลาเนาะแล้วก็มีการหาวิถีชีวิตบ้านๆครับแล้วก็มีการทำกับข้าวและอื่นๆนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราได้ช่องเราคืนมาแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าผมยืนตรงไหนนะ นี่เลยครับผมนี่ผมได้ติดต่อกับไอ้ตัวนี้เลยตัวสำคัญเลย ทีมงานสนับสนุนของ Google นะครับผมได้เอาบัญชีของผมเนี่ยให้การสร้างสิทธิ์ทั้งหมดตกไปอยู่ที่ YouTube ครับก็คือ YouTube จะสร้างบัญชีใหม่ทั้งหมดให้เรา แล้วสร้างผู้ติดตามใหม่ทั้งหมดให้เราจากฐานข้อมูลเดิมครับเพราะว่าบัญชีผมเนี่ยถูกลบไปแล้วผมจึงส่งตัวนี้ให้ YouTube ก็คือหลักฐานทั้งหมดครับ นี่คือหลักฐานทั้งหมดที่ผมส่งให้ทาง YouTube ผมส่งไปในไฟล์ตัวนี้ที่เรียกว่าไฟล์แนบนะครับผมส่งตัวนี้ให้สวัสดีครับนานา ได้ครับผมทำไว้เอาไว้ทำคลิปอ่อยเหยื่อได้ครับ อันนี้พอหลังจากที่ผมช่องผมโดนแฮกแล้วผมส่งรายละเอียดเข้าไปใน Google Support แล้วเนี่ยทาง YouTube ก็บอกว่าเราขอ ให้คุณเนี่ยให้สิทธิ์ในการสร้างแบรนด์ใหม่ทั้งหมดนะฮะ YouTube ก็เลยสร้างช่องโมชิขึ้นมาใหม่ในนามของ YouTube นะครับผมไม่ได้ในนามของผมเองนะในนามของ YouTube เอง เพราะว่า YouTube ตรวจสอบแล้วว่าบัญชีคุณ ถูกแฮกจริงอยู่ตรงไหนนะผมจะให้ดูครับที่ YouTube ส่งมา อยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนะครับ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ตรงไหนอ่ะนี่ครับผม ทาง YouTube ได้ติดต่อมาผมบอกว่า ทาง YouTube เนี่ยแล้วว่าช่องผมเนี่ยถูกโจรกรรมจริง YouTube ก็เลยทำการสร้างช่องใหม่ให้เราโดยการปูจากพื้นฐานเดิมครับผม เพราะว่าช่องเราบ่เคยทำผิดกฎชุมชนอยู่ดีๆเราช่องเราโดนแฮกไปแล้วก็ทำลายบัญชีไปทาง YouTube ก็เลยขอสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดแล้วทำการสร้างให้เราใหม่ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับนานาท่านใดที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้จากในช่อง Fishing Moshi V2 ได้เลยนะครับผมส่วนช่องนี้ของเราก็ผมดีใจขนาดครับที่ได้ช่องกลับมานานาจำตัวนี้ได้ไหมครับ
เนี่ย
ผมได้แล้วนะผมได้ตัวนี้กลับมา YouTube โล่เงินตัวนี้นะครับมันไม่ใช่ของผม สลับตัวนี้เนี่ยมันคือของนานาทุกๆท่าน ใจจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะสลักชื่อของนานาทั้ง 280,000 คนเนี่ยลงในนี้ด้วยซ้ำไปแต่ผมมองว่าผมจะทำวิธีใดนะครับผมก็ไปไล่เขียนชื่อทีละคนก็คงจะแย่นะฮะเพราะว่าช่องเนี้ยเกิดขึ้นมาได้เพราะท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ช่วยสนับสนุนผมคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะเดินทางมาจนถึง 280,000 ซับนี้ได้นะครับลำพังผมเนี่ยเปรียบเสมือนคนทำนะเปรียบเสมือนไอเดียและแนวคิดถ้ามันมีนะก็บ่มีผมถ้ามันมีท่านผู้ชมก็บ่มี Fishing Moshi ในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นโลกตัวนี้เป็นของท่านผู้ชมครับไม่ใช่ของผมเราจะพยายามด้วยกันนะครับผมสู้ด้วยกันต่อไปบอกว่าด้วยณตอนนี้เนี่ย เราอาจจะเดินจ้าหน่อยนะครับเพราะว่าช่องมันเพิ่งโดนแฮกไปแต่ผมก็จะพยายามและทำให้ดีขึ้นนะครับผมนะท่านใดมีข้อเสนอมีคำแนะนำติชมจะด่าจะว่าก็ตามสบายเลยนะครับผมก็พร้อมที่จะรับแล้วก็อ่านคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับผมในทริปนี้เนี่ยก็มีข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับนานาได้เท่านี้นะครับผมแต่ก่อนที่ผมจะหยุดการไลฟ์สดนี้ไปนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมบอกว่าจะเป็นท่านผู้ชมที่โทรหาผมในวันที่ผมโดนแฮกนะครับผมนะที่โทรหาผมวันแรกๆเลยนะโฟมน้องเนยนะครับ นะโต๊ดฟินฟ็อกนะครับผมนะโต๊ดฟินฟ็อกนะนุ PID นะป๊อปพันปลาท่าจีนนะตอยจากเดอะตอยฟิชชิ่ง
น้ำเปรี้ยว
นะเปี้ยวนะครับโปรแกรมฟิชชิ่งมิสเตอร์สันนะตีงัดวังนะครับผมแล้วก็ ทีมงานอันรัวทุกๆท่านนะครับผมอันรัวอินเตอร์เนชั่นแนลทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนักกล้วย น้าดำนะครับผมหนูอ้อยนะครับผมทุกๆท่านเลยที่โทรมาให้กำลังใจแล้วก็มาแนะนำว่าควรจะทำแบบไหนแบบไหนเพื่อให้ช่องของเราเนี่ยได้กลับคืนมาผมขอขอบคุณนะเหล่านี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ให้การแชร์ทำให้เรื่องนี้มันเป็นประเด็นพอเรื่องนี้มันเป็นประเด็นปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะจัดการเคสของผมได้ทาง YouTube ก็เลย ทำการดำเนินเรื่องให้ผมภายในแค่5วันผมก็ได้ช่องคืนแล้วเพราะว่า มันถูกการแชร์เข้าไปเยอะแล้วก็มีการแชร์เข้าไปใน YouTube ว่าช่องโดนแฮกทำไมทางช่องทาง YouTube เนี่ยถึงไม่สะนื่นตื้นตวงเลยบ้านผมเรียกว่าสะนื่นตื้นตวงหรือว่าเปิ้นฮ้องว่าไม่ขยับเลยทาง YouTube ก็เลยทำการจัดการให้เฮาโมก็ต้องขอขอบคุณทาง YouTube และก็ทางท่านผู้ชมทุกๆท่านตัวนะครับผมในคลิปนี้ผมกับน้องเอสขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
และเราไว้พบกันในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมบาย
ปิดไลฟ์สดยังไงเนี่ยมันปิดยังไงครับเนี่ยพี่ตายเถอะ
ยังไงอ่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
กระขว้าง
มันเนอะ
ตกลง
มันปิดไลฟ์สดยังไงอ่ะ
ตกลง
ตกลง